วันนี้จะเล่าเรื่องที่คุณเสกสรรเล่าให้ฟัง คุณเสกสรรพักอยู่ในห้องแถวแห่งหนึ่ง แกเล่าว่าในจำนวนห้องแถว ยี่สิบ กว่าห้องที่แกเช่าพักอยู่ คนเยอะหลากหลายอาชีพ มีทั้งครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ รวมไปถึงหนุ่มโสด สาวโสดที่อยู่ลำพัง ต่างก็อาศัยห้องพักแถวนี้เป็นที่นอนไปวันๆ เช้าขึ้นแต่ละวันต่างคนก็ต่างรีบออกไปทำงานกันจนถึงตอนเย็นๆค่ำๆ ถึงได้กลับสู่ห้องแถวนี้กันอีกครั้ง หมุนเวียนกันไปแบบนี้ไม่มีวันจบสิ้น บางคนก็ใช้เวลาช่วงนี้ในการพักผ่อนดูละคร รอเวลาที่แม่บ้านทำอาหารเย็นให้กิน แต่บางคนก็ถือโอกาสนี้หาที่ตั้งวงกงเหล้า เพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เสวนากันด้วยเรื่องสัพเพเหระ วนไปถึงเรื่องในมุ้ง แทบทุกคนในจำนวนห้องแถวทั้งหมดก็เลยค่อนข้างรู้จักมักจีกันดีทีเดียว และครอบครัวที่ค่อนข้างสนิทสนมกับคุณเสกสรรอย่างพิเศษ ก็คือครอบครัวของคุณสน คุณสนที่ว่านี้แกมีอายุมากกว่าคุณเสกประมาณ ห้าหก ปี มีอาชีพเป็นรอปอภอหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากห้องพักเท่าไหร่ เมียของพี่สนชื่อพี่นวล มีลูกสาวสองคน คนโตเจ็ดขวบ คนเล็กห้าขวบ กำลังซุกซนตามวัย เพราะลูกยังเล็ก ไปกำลังกินกำลังนอน เลยทำให้พี่นวลต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็ยังหางานทำ โดยรับจ้างซักรีดเสื้อผ้า พอเป็นค่านมค่าขนมให้ลูกๆ และพอได้ค่ากับข้าวบ้าง เพราะลำพังค่าแรงที่พี่สนจ่ายค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ก็แทบไม่พอใช้ แต่ละชีวิตในห้องเช่าตรงนี้มีวิถีชีวิตคล้ายคลึงกัน คือหาเช้ากินค่ำไปวันๆ น้อยคนนักที่จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ มองดูแล้วแทบจะทุกคนที่หวังรวยทางลัดด้วยการซื้อหวย แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครรวยสักที มีแต่จนลงกว่าเดิม แต่มันจะทำยังไงได้ ในเมื่อความหวังอื่นๆ มันดูห่างไกลลิบลับ หลายคนเลยต้องใช้วิธีนี้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันยิ่งซ้ำเติมให้เสียเงินเสียทองมากขึ้น คุณเสกสรรเองรวมถึงพี่สนก็ซื้อหวยอยู่บ้างเหมือนกัน แต่สำหรับพี่นวลแล้วค่อนข้างที่จะติดหนึบเลยทีเดียว ต้องซื้อมันทุกงวด มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังทุนที่มี เท่าที่รู้คือตัวละห้าบาทสิบบาท งวดไหนได้เลขเด็ดเลขดัง แกก็จะทุ่มตัวละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยทีเดียว ซึ่งคุณเสกสรรก็ยังพูดแซวอยู่บ่อยๆว่า ซื้อแค่นี้มันจะไปรวยได้ยังไง แต่แกก็ยิ้มโดยไม่ว่าอะไร กิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งของพี่สนกับพี่นวลที่คุณเสกสรรเห็นอยู่บ่อยๆก็คือแกจะตักบาตรทุกเช้าโดยไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวซึ่งแกก็เคยชวนคุณเสกสรรอยู่เหมือนกันแต่คุณเสกสรรมักจะตื่นไม่ทันพระวันไหนก็ตามที่เป็นวันพระใหญ่ตรงกับวันหยุดทั้งคู่ก็จะพาลูกเต้าไปทำบุญที่วัดเสมอ และยิ่งถ้าเป็นวันสำคัญทางศาสนาเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาแกก็จะปัดธุระอื่นออกทิ้งทันทีแกก็เคยบอกกับคุณเสกสรรว่าทำบุญทำทานไว้มันไม่เสียหายอะไรหรอกนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้เราสุขใจเป็นอันดับแรกไอ้ที่เราลำบากยากจนไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยมันก็เกี่ยวกับบุญกรรมแต่ชาติปางก่อนของเราเองนั่นแหละ พี่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยหรอครับคุณเสกสรรถามพี่สนเออจริงไม่จริงมันก็ไม่เสียหายนะ อย่างให้ทานเนี่ยมันก็เหมือนการที่เราช่วยให้คนที่ด้อยกว่าเราคนที่เดือดร้อนกว่าเราได้มีกินมีใช้บ้างถึงจะไม่ได้มากอะไรก็เถอะคุณเสกสรรคิดว่าพี่สนพยายามโน้มน้าวให้แกมีใจสนใจการทำบุญทำทานเหมือนแกบ้างซึ่งแกก็บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงคุณเสกสรรกับแกก็คงจะได้เจอเจอกันอีกคุณเสกสรรก็ได้แต่หัวเราะ การตักบาตรนี่ก็เหมือนกันนะถ้าเรามีน้ำก็ใส่น้ำมีข้าวก็ใส่ข้าวอย่าคิดว่าไม่มีเราไม่พร้อมแม้แต่มาม่าห่อเดียวเราก็ยังใส่บาตรได้เลยนะ พี่สนพูดกับคุณเสกสรร คุณเสกสรรก็พยักหน้ากับคำพูดของแกเอออไปว่าผมจะหาเวลาทำบ้างแต่ก่อนหน้านี้คุณเสกสรรเคยคิดนะเพราะพี่สนแกเคยเอ่ยปากขอยืมเงินคุณเสกสรรโดยบอกว่าไม่มีกินไม่มีใช้ในขณะที่คุณเสกสรรคิดไปว่าในเมื่อไม่มีกินไม่มีใช้แล้วทำไมแกยังตักบาตรไม่ยอมหยุดทุกวัน คุณเสกสรรมาคิดได้ภายหลังนี้เองว่าความคิดแบบนี้มันดึงบาปกรรมเข้าสู่ตัวเองแท้ๆ และการที่คุณเสกสรรให้คนใฝ่ธรรมยืมเงินไปอย่างน้อยๆเขาก็เอาไปทำบุญทำทานคุณเสกสรรก็ย่อมจะได้รับบุญนั้นอยู่บ้างไม่มากก็น้อยซึ่งมันคงจะดีกว่าให้คนที่ไม่ดีเอาไปทำการไม่ดีต่างๆพี่สนบอกว่าการทำบุญทำทานเป็นเสมือนการฝากเงินฝากข้าวของไว้ใช้ในภพภูมิข้างหน้าดอกเบี้ยมันยาวไกลไปถึงภพชาติอื่นๆใช้จ่ายยังไงมันก็ไม่มีวันหมดมีแต่เพิ่มค่าไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เราอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไม่เห็นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเราเป็นตัวของเราเองเนี่ยแหละที่จะได้รับผลพอเราตายไปอย่าไปหวังเลยว่าลูกเมียเขาจะมีเวลาทำให้เราเคยเห็นไหมล่ะพอผัวตายเมียก็เริ่มแต่งหน้าทาปากแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังว่าลูกเมียจะทำบุญตักบาตรอุทิศบุญไปให้เราถ้าเราคิดแบบนั้นหวังน้ำบ่อหน้าก็คิดว่าสายไปแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว คุณสนกล่าวเตือนคุณเสกสรรด้วยความหวังดี บางวันได้มีการตั้งวงสุราแล้วก็มีพี่สนมาร่วมวงด้วยเพื่อนฝูงในรุ่นราวคราวเดียวกันถึงกับออกปากขอร้องเลยว่าอย่าให้พี่สนพกคัมภีร์มาด้วยนะเพราะแกจะสั่งสอนทั้งที่เหล้ายาป่าปิ้งยังคาปากอยู่เลย แต่เรื่องราวในครอบครัวของพี่แกค่อนข้างจะแปลกประหลาดในทำนองอัศจรรย์พันลึกอยู่ไม่ใช่น้อยเพราะว่าในยามที่มีความเดือดร้อนประดังประเดเข้าใส่ครอบครัวนี้ทีไรแกก็มักจะเอาตัวรอดได้ทุกเมื่อจนกระทั่งคุณเสกสรรก็ยังรู้สึกงุนงงประหลาดใจอยู่เสมอๆเสกสรรมีตังให้พี่ยืมสักพันครึ่งพันไหมล่ะพอดีตัวโตของพี่ต้องซื้อกระเป๋าหนังสือเรียนรองเท้าคู่ใหม่ของเก่าที่ใช้อยู่มันขาดจนเป็นชิ้นๆแล้ว โธ่พี่ผมเหลือติดกระเป๋าอยู่ไม่ถึงสามร้อย เสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าสตางค์ให้พี่แกดูเพื่อเป็นการยืนยัน คุณเสกสรรบอกว่าถ้ามีไม่เคยเลยที่จะปฏิเสธช่วยเหลือแกซึ่งพี่สนก็รู้ดีว่าแกเป็นคนยังไงถึงไหนถึงกันอยู่แล้วโดยเฉพาะกับครอบครัวพี่สน เออเอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่พรุ่งนี้ผมจะยืมเงินจากเพื่อนๆที่ทำงานมาให้พี่หมุนไปก่อนนะ อืมอืมอืมมันลำบากเธอหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ให้มันใช้ของเก่าไปก่อนรอไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละค่อยซื้อให้มันใหม่ รู้สึกว่าแกจะมีสีหน้าที่ผิดหวังอยู่เหมือนกัน ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะพี่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณเสกสรรเลิกงานคุณเสกสรรก็ได้นำเงินตามจำนวนที่แกเอ่ยปากขอหยิบยืมไว้ไปให้แกที่บ้านตามที่รับปากไว้แต่ทันทีที่คุณเสกสรรส่งเงินให้แกก็ปฏิเสธพร้อมชี้ไปที่ถุงกระดาษที่ใส่รองเท้ากับกระเป๋าหนังสือใหม่เอี่ยมของลูกสาวคนโต อุ้ยขอบใจมากนะเสกสรรแต่นู่นพี่นวลเขาซื้อมาแล้วอ้าวพี่ไปหาเงินที่ไหนมาล่ะครับ มีคนเขาให้เงินมาแกเล่าว่าวันนี้พี่นวลได้ซักเสื้อผ้าตามปกติเหมือนทุกวันแต่บังเอิญว่าลูกค้าคนหนึ่งลืมเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงร่วมหมื่นซึ่งพี่นวลเองก็นำเงินจำนวนนั้นไปคืนเจ้าของอย่างครบถ้วนลูกค้าคนนั้นเลยให้ค่าตอบแทนในความซื่อสัตย์มาถึง สองพัน บาทพี่นวลบอกว่า พี่ไม่รับนะแต่เขายัดเยียดมาให้จนได้อ่ะ มีอีกครั้งหนึ่งที่พี่สนเดือดร้อนหนักเรื่องเงินทองจนถึงขั้นร้องไห้เพราะลูกสาวคนเล็กของแกไม่สบายหนักมากแต่แกไม่มีเงินที่จะพาลูกไปหาหมอได้คุณเสกสรรก็ถังแตกกระเป๋าแห้งพอดิบพอดีเหมือนกัน เดี๋ยวนะผมจะไปหาให้พี่ด่วนเลยนะครับ คุณเสกสรรก็ตบปากรับคำ เพราะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดและรอไม่ได้จริงๆ แต่ยังไม่ทันที่คุณเสกสรรจะขยับตัวด้วยซ้ำ พี่สนก็ได้มาบอกว่าแกได้เงินแล้ว ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจที่สุด เพราะเพียงครู่เดียวเท่านั้นหลังจากที่แกเอ่ยปากขอยืมเงิน มีคนลืมเงินไว้ในกางเกงอีกแล้วเหรอพี่ คุณเสกสรรถามแซวๆไป แต่แกส่ายหน้าแถมมีแววตาที่สดชื่นจนสังเกตได้ชัด คือพอพี่กลับไปที่ห้องก็คิดว่าจะลองหาทางอื่นดู บังเอิญพี่ไปเก็บทองได้บาทหนึ่ง มันหล่นอยู่ริมถนนกลางซอยนู่นแน่ และพี่ไม่เห็นว่าจะมีใครเดินตามหามัน พี่ก็เลยเอาไปขายน่ะ แกเล่าถึงที่มาของเงิน โดยมีทีท่าวิตกกังวลอยู่บ้าง แหมพี่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบพี่แหละ แล้วเราจะเอาไปคืนใครได้ล่ะ ถ้าเรารู้ว่าเป็นของใครมันก็อีกเรื่องนึง ผมว่ามันเป็นโชคของพี่ซะมากกว่านะ คุณเสกสรรพยายามบอกเพื่อให้แกคลายความกังวลนี้ไป ในตอนนั้น คุณเสกสรรคิดว่ากรรมดีที่พี่ทั้งสองประพฤติปฏิบัติอยู่นั่นแหละ ที่ทำให้ความทุกข์ยาก ความเดือดเนื้อร้อนใจ คลายลงไปทุกครั้งเมื่อเจอ ซึ่งถ้าไม่ใช่กรรมดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเพราะอะไร อานิสงส์ของการใส่บาตรห้าประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย คนดีมีปัญญาย่อมคบค้าสมาคมด้วย มีชื่อเสียงที่ดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรมะ เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ การใส่บาตรพระให้เราตั้งจิตไว้ว่า ข้าพเจ้าขอทำบุญกับพระสุปฏิปัณโณ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ใส่บาตรไป พระรูปนั้นจะดีจะชั่วอย่าไปมอง แค่เราคิดดีเราก็ได้บุญ โอวาทธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ฝากใส่บาตรไม่ได้ใส่ด้วยตัวเองจะได้บุญไหม เราไปไม่ได้แต่ให้คนอื่นไป ได้บุญเท่ากัน แต่เราใส่เองเราเกิดความปลื้มใจ อันนี้ได้กำไรอีกนิด แต่ผลของทานเสมอกัน โอวาทธรรม หลวงพ่อพระราชพรหมยาน